ตีสาม ที่หินโค้ง วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยอิเมสุปัญจสุ อุปาทานขันเทสุชันโทอันนาอาลโย อนุนโยหัจโชสานัง โสทุกขสมุทโยติ โยอิเมสุปัญจสุอุปาทานขันเทสุ ชันทราคะวินโยชันทราคะปหานัง โสทุกขนิโรโทติติธัมโม สกจังโสตโพติณบัดนี้ จะได้วิสัชนา พระธรรมเทศนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ตามทางแห่งศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย กว่าจะยุติ ลงโดยเวลา ธรรมเทศนานี้ เนื่องด้วยวิสาขบูชา เป็นปุพาปรลำดับ ต่อจากธรรมเทศนา ที่ได้ กล่าวมาแล้วในตอนต้นแห่งราตรี เรามาคำนึงถึงข้อที่วันนี้เป็นวัน วิสาขบูชา มุ่งหมายฉลองชัยชนะของพระบรมศาสดา เหนือ กิเลสมาร ซึ่งเป็นลักษณะของการ เกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า เป็นการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเป็นการปรินิพพาน คือ การดับไปแห่ง กิเลส มันเป็นเหตุให้ รู้ถึงความเป็นพระพุทธเจ้า โดยหลักใหญ่ๆทั่วๆไป พุทธบริษัท <coughs> ควรจะทราบไว้ว่า พุทธศาสนาของเรา มีใจความสำคัญว่าอย่างไร และ ถือเป็นหลัก ตรงกันได้ ในระหว่างนิกายทุกนิกาย เรื่องนี้ ยุติกันว่า ได้แก่เรื่องอริยสัจทั้งสี่ แต่เมื่อมีผู้มาทูลถาม ถึงข้อที่พระองค์ได้ตรัสสอนสาวกทั้งหลายเป็นอย่างมาก พระองค์ตรัสตอบว่า ทรงสั่งสอนทรงสั่งสอนสาวกทั้งหลายเป็นอย่างมาก คือข้อที่ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง รูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ดังนี้ ข้อนี้กล่าวตามพระบาลี ซึ่งเป็นที่มาแห่ง เรื่องนี้คือจุลสัจจกสูตร ในตอนสรุปท้ายตรัสว่า สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ผิดกันอยู่กับเล็กผิดกันอยู่เล็กน้อยกับที่เราสวด กันอยู่โดยมาก ประโยคแรก ที่สวดกันอยู่ตามหนังสือสวดมนต์ ว่าสังขาร ทั้งปวง เป็นอนิจจัง ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา แต่ข้อสำคัญมันก็อยู่ตรงที่ว่า เบญจขันธ์ นั่นเป็นตัวเรื่องเป็นตัวราว เป็นตัวเรื่องราว การตรัสรู้ ตรัสรู้ เรื่องอริยสัจสี่ แต่เมื่อจำแนกอริยสัจสี่ ก็มีข้อความ ในที่บางแห่ง แตกต่างกัน จะแตกต่างกันโดยตัวหนังสือ แต่ใจความก็เหมือนกัน ข้อนี้ก็คือคำกล่าวของพระสารีบุตร ในมหาหัตถิปโทปมสูตร มัชฌิมนิกายมูลปนาถ พระสารีบุตร ได้กล่าวว่า ความพอใจความอาลัยความติดตามความหยั่งลงไป ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้า อันใด อันนั้นเป็นทุกขสมุทัย การนำออกเสียซึ่งฉันทราคะการละเสียซึ่งฉันทราคะ ในปัญจุปาทานขันธ์ อันใด อันนั้นเป็นทุกขนิโรธดังนี้ เมื่อกล่าวถึงพระสารีบุตร ก็จะพบพระพุทธภาษิต ในที่ บางแห่งว่า พระองค์ทรงสรรเสริญพระสารีบุตรนี้ว่าเป็นผู้สามารถประกาศ พระธรรมจักร ได้เสมอเหมือนกับพระพุทธองค์ ข้อความนี้ แสดงให้เห็นอยู่ว่า พระสารีบุตรได้ยกเอา ความพอใจความอาลัยความติดตาม ความหยั่งลงสู่ปัญจุปาทานขันธ์ ว่าเป็นทุกขสมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ และว่าการนำออกเสียซึ่งฉันทราคะการละเสียซึ่งฉันทราคะในปัญจุปาทานขันธ์ นี่เป็นทุกขนิโรธคือความดับแห่งทุกข์ ก็ควรจะพิจารณา กันดู กับข้อที่เราได้ยินได้ฟังอยู่ ตลอดเวลา หรือในที่มากแห่งว่า ทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นได้แก่ตัณหา ทุกขนิโรธความดับแห่งทุกข์นั้นได้แก่การดับเสียซึ่งตัณหา สรุปความว่าอันหนึ่งยกเอา เอาเอาตัณหาเป็นหลัก สำหรับจะมีหรือจะละเสีย อีกแห่งหนึ่งถือเอาอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นหลัก ในการที่จะมีหรือจะละเสีย พุทธบริษัทเรา จะเข้าใจอย่างไร ว่าข้อความทั้งสองนี้ ขัดแย้งกัน หรือเป็นอันเดียวกัน ผู้ที่เข้าใจเรื่องปัญจุปาทานขันธ์ จะเข้าใจได้เอง ในที่นี้ประสงค์แต่จะให้ทราบว่า เรื่องปัญจุปาทานขันธ์นี้ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องหัวใจ ของพระพุทธศาสนา